สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ VIP 1 คันครับ ราคาหลักหมื่นสภาพงามๆเลยนะครับ 48,000 บาทเพียงเท่านั้นครับ Nissan Cefiro A33 เครื่อง 2.0 auto น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสภาพเรียกว่าคุ้มสุดๆนะครับ เปิดราคานี้เลยครับ 48,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ โทรเจรจานะครับ โทรได้ขอคลิปขอรูปจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้จากใจนะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน คัดเช็คเก็บระบบเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในสวยภายนอกถือว่าพอได้นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถสภาพโดยรวมสวยนะครับนี่ครับภายในเป็นเบาะคู่หน้านี่เป็นปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลง4ประตูครบเบาะหนังเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ 48,000 บาทนะครับ ได้สภาพนี้สุดคุ้มเลยครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ชอบเซฟิโร่นะครับ เบื้องต้นเช็คเรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ คัดมาจากกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่ของช่องผมเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่ผมไว้ใจพี่คนนี้ที่สุดครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในสวยรถหรูทรงดีสภาพงามนะครับ คันนี้จะมีตำหนิ อยู่ตรงที่ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายแล้วก็หลังคานะครับ มี wrap ทำสีนะครับ ก็คือติดสติกเกอร์นะครับ แต่ก็คือเนียนครับ สวยครับ ราคานี้สุดคุ้มแน่นอน เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางขับหรูๆสีค่อยเก็บทำทีหลังนะครับ 48,000 บาทนะครับ ขอเปิดราคานี้เลยครับ งดต่อรอง ก็บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ 48,000 บาทนะครับ เก็บงานไปก็เยอะเช็คระบบมาให้พร้อมนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกลึกใช้ได้ยาวนะครับ ไว้ใจได้นะครับ 48,000 บาท ถ้าคัดจากกระบี่มือหนึ่งคนนี้นะครับ คุ้มสุดนะครับ ไปที่อื่นราคานี้ผมไม่แนะนำแน่นอนแต่ถ้าเป็นคนนี้กล้าการันตีว่า
เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะครับนี่ครับสี
คุ้มใช้งานได้จริงแน่นอนครับ
ถือว่าโดยรวมน่าใช้ครับราคาไม่แรงครับ
และถ้าใครซื้อไปนะครับไม่มีความรู้นะครับก็ขอความรู้จากพี่คนนี้ได้เลยครับจะซ่อมจะบำรุงจะดูแลอะไรก็ตามครับถามแกได้เลยครับเครื่องยนต์นี่เดินนิ่งเรียบนะครับ
เอาไปใช้งานนะครับสำหรับคนที่เข้าใจหารถราคาหลักหมื่นขับเซฟิโร่สุดหรูเลยครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านี่ครับที่ wrap มานะครับเนี่ย นี่หลังคานะครับ
ใครสนใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวเองก็ได้นะครับที่ท่าม่วงกาญจนบุรีสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านไม่สะดวกเดินทาง
ก็ wrap มาจะมีรอยปูดๆด้านในก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว สภาพนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ไม่น่าเกลียดครับสำหรับคนเข้าใจนะครับ ก็ได้ราคาไปครับ
ผมกล้าการันตีการจัดส่งให้ท่านได้ถึงบ้านนะครับ
เรามีทุนเราค่อยเก็บทำ นี่ครับ
รับประกันได้รถแน่นอนนะครับหลังคาเขาจะมีปุดๆนะครับ
เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับรับรองว่าขับไกลสบายแน่นอนนะครับ
เป็นธรรมดาของรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครเล่นเซฟิโร่หรือรู้จักเซฟิโร่
รถอยู่กาญจนบุรี กล้า
หลังคาจะมีปุดๆนะครับ
การันตีว่าได้รับรถแน่นอนนะครับจับจองได้เลยครับ
แต่คันนี้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับ
จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมเลยครับถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับพี่คนนี้จากเมืองกาญจนบุรีนะครับ
รถโดยรวมสวยครบจบ นี่ครับสภาพนี้คุ้มมากๆนะครับ จากใจเลยครับ
อยู่กับช่องของเรามานานมาก 4-5ปีแน่นอน
48,000บาทนะครับ ถ้าเรื่องเซฟิโร่นะครับ
รับรองว่าถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่
พี่คนนี้นะครับ ไม่มีเซฟิโร่ก็คือไม่ขายรถ
แก ดูแลดีมากๆนะครับ
ไม่เจอรถสวยๆก็คือไม่นำมาส่งต่อ
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เป็นพ่อค้าที่ผมรู้จักคนเดียว
ถ้าส่งต่อก็คือต้องเก็บงานและเช็คระบบ
ที่ขายรถแค่รุ่นเดียวรุ่นอื่นไม่ขายต่อให้มีรถมือสองเยอะแยะมากมาย
คือประเด็นคือสวยตั้งแต่ตอนคัดและเช็คแล้วครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยแต่ถ้าเป็นเรื่องเกียร์เครื่องยนต์ภายในสวยครับคันนี้
ก็ไม่ขาย จะหาและส่งต่อแค่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นแบบเน้นๆนะครับ
รับรองว่า ใครเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะคุ้มครับไอ้เบาะคู่หน้าซ้ายขวาเนี่ยไปถอดขายก็ได้ 10,000แล้วนะครับ
คัดเก่งมากใครอยากได้ข้อมูลหรือศึกษาเพิ่มเติมติดต่อพี่แกได้เลยครับ ไม่ผิดหวังถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับฝากไว้ด้วยครับ
เอาไปซื้อกันประมาณนี้ครับลองดูนะครับ
ส่ง
ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ